ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อู่สุชาติเซอร์วิสนะ ตอนนี้อยู่กับช่างตองดาว TikTok นะ โอเค วันนี้มาเปลี่ยนผ้าเบรก เจ้าปลาดำนำนี่ฮะ ขึ้นแท่นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูผ้าเบรกของเรากันทุกคน นี่ฮะ ผ้าเบรกที่ผมสั่งมานะ หนึ่งข้าง หนึ่งข้าง เขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้สแกน อันนี้ที่ที่เราสแกนออกมานะครับ ใช่ใช่ โอเค นี่นะในกล่องทั้งหมดก็จะมาประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้น่าเป็นคู่มือ แล้วก็ อันนี้เป็นจาระบี มีติ๊กเกอร์แถมมาให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นใบใบรับประกันใบเคลมสินค้านะครับ อันนี้ อันนี้จากร้านน่ารักน่ารัก โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ
Remember the days of a bread and water, man. Remember the days of bunker. Don't forget the roots and culture, my brethren. Say, remember your place of shelter. 'Cause if you tell a waterman, you can't run.